เราขออาสาในการเป็นแม่ทัพ ประกาศสงครามครั้งสุดท้ายกับพลตำรวจสุรเชษฐ์หักพาน นะครับ ไม่คุณก็ผมนะต้องติดคุกไปข้างหนึ่งนะครับผู้ใต้บังคับบัญชาผมมีคลิปเสียงของพลตำรวจสุรเชษฐ์หักพานกับเครือข่ายของตัวเองในการเรียกนะครับเจ้าที่ตำรวจตม.หนึ่งร้อยสิบคนมาสอบสวนนะครับรวมทั้งมีเจ้าที่ที่ถูกเรียกมาที่ประจำนะครับที่สโมสรตำรวจทั้งรายชื่อผู้ที่ต้องสอบซ่อมต่างๆที่ต้องมาศูนย์ฝึกอบรมต่างๆนะครับตามที่ตัวเองต้องการนะครับนะเรามีคลิปบันทึกเสียงที่มีข้อความในการสนทนาแบบหยาบคายที่ไม่เหมาะสมที่จะต้องเปิดให้กับพี่น้องประชาชนคนในประเทศดูไม่เหมาะสมให้กับตำรวจนะครับที่อยู่ใต้บังคับบัญชาสองสายนายต้องรับฟังเพราะมันจะเป็นการบั่นทอนทำลายจิตใจของตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับอย่างซื่อสัตย์อย่างเสียสละทุ่มเทให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติและเรามีรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทำการเรียกทุกคนมาอย่างอำเภอใจบางทีมาจากใต้มาจากเหนือมาจากอีสานนะครับมาจากภาคตะวันออกนะครับนะให้มานะครับเพื่อตัวเองที่อ้างว่า จะต้องเอามากวดขันจะต้องเอามากำชับบังคับบัญชานะครับผมถามหน่อยครับว่า ในกรณีของจราจรก็เช่นเดียวกันต้องจับให้ได้สิบนะครับสิบข้อ บางจังหวัด ประชาชนเขาเป็นภูมิเป็นชนบท คุณจะไปเอาข้อหาสิบข้อที่คุณตั้งเอาไว้เนี่ยมาเป็นตัวตั้งในการกฎเกณฑ์ได้อย่างไรว่าโรงพักนี้จะต้องจับให้ได้โรงพักนั้นจะต้องจับให้ได้นะครับคุณไม่รู้หรอกครับว่าคุณลองไปดูโรงพักแห่งหนึ่งนะครับนะ ในพื้นที่ของภาคเหนือเนี่ย มีประชากรทั้งสิ้นรวมกันไม่เกินพันคนตำรวจนะครับต้องถ้าช่วงหน้าฝนเนี่ยนะครับต้องขับรถลุยน้ำลุยผู้ง่ายลุยน้ำท่วมเข้าไปนะครับนะ ถ้าเป็นหน้าร้อนก็ร้อนแทบใจจะขาดไม่มีโทรศัพท์ใช้นะครับนะ แล้วก็อยู่อย่างชนบท คดีอาชญากรรมไม่มีเกิดขึ้นเลยแต่คุณจะไปให้เขาเนี่ยจับกุมให้ได้สิบรายหรือนะครับไอ้สิบ สิบข้อหาตามที่คุณกำหนดไว้มันจะทำได้อย่างไรในเมื่อ ภูมิภาคแต่ละจังหวัดแต่ละภาคแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกัน นะครับมันไม่ใช่อยู่ในเมืองภูเก็ตหรืออยู่ในเมืองของอ่านครบาลหรืออยู่ในเมืองของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับหรือจังหวัดดังๆไอ้พวก จังหวัดที่อยู่ตามชายแดนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับมันหายากครับคดีที่จะเกิดขึ้นคุณจะให้เข้าไป ไปบังคับไปหาเหยื่อนะครับโดยที่ตำรวจเนี่ยไปตั้งเป้าให้ตำรวจต้องจับให้ได้จับไม่ได้ต้องมารายงานตัวให้คุณด่าให้คุณอบรมที่สโมสรตำรวจผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เกินขอบเขตที่พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าเราเป็น ประชาชนเราเห็นตำรวจถูกรังแกเราก็รับไม่ได้เราเห็นตำรวจถูกบังคับขู่เข็นนะครับไม่ต้องให้ใครมาติดต่อแล้วก็ยืนยันได้ว่าทุกอย่างผมไม่เคยเนรคุณคนผมไม่เคยลืมพระคุณของคนที่เคยช่วยเหลือผมไว้นะครับแล้วผมไม่เคยหักหลังคนผมไม่เคยฆ่าเพื่อนฟ้องนายขายเพื่อนไม่มีแน่นอนในชีวิตของผมนะครับ นะครับผมต้องน้อมนำนะครับ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับในพิธีพระราชพระราชทานปริญญาบัตรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ พระองค์ท่าน ได้นะครับ มีพระบรมราโชวาทว่า ต้องมีความสุจริต คนที่ไม่มีความสุจริต นะครับ คนไม่มีความมั่นคง ชอบแต่มักง่าย ไม่มีวันจะสร้างสรรค์ประโยชน์ส่วนรวมที่สำคัญอันใดได้ ผู้ที่มีความสุจริตและความมุ่งมั่นเท่านั้นจึงจะทำงานสำคัญยิ่งใหญ่ ที่เป็นคุณประโยชน์แท้จริงได้สำเร็จ พี่น้องประชาชนคนไทยประเทศครับ ตลอดเวลา สิบสาม ปีที่ผ่านมา ปีนี้เป็นปีที่ สิบสี่ ที่ชมรมวิทยากรรมนะครับ ได้ทำงานให้กับสังคมมาอย่างยาวนาน ปีหน้าเป็นปีสุดท้ายที่เราตั้งใจจะทำให้ครบ สิบห้า ปี แล้วเราก็ จะประกาศอำลาเวทีของชมรมวิทยากรรมให้เป็นตำนานต่อไปนะครับ นะก็อยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนไทยว่า วันนี้ เราถือว่าเราได้ทำหน้าที่ของเรา นะครับ ทุกอย่างเพื่อ ประเทศชาติเพื่อราชบัลลังก์ นะครับเพื่อพี่น้องประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม ผมเรียนพี่น้องประชาชนทุกคนว่า กฎหมายต้องเป็นกฎหมาย บางการบังคับใช้กฎหมาย ของตำรวจ ไม่ใช่มีการเลือกปฏิบัติ นะครับนะไม่ใช่มีการเลือกปฏิบัติ พี่น้องข้าราชการตำรวจที่ผ่านมา ถูกรังแกมาที่สโมสรตำรวจจำนวนมาก อึดอัดใจนะครับอึด แล้วก็เจ็บปวดเจ็บใจ แต่ไม่กล้าทำอะไรเพราะว่าเป็นตำรวจชั้นผู้น้อย เราขออาสาในการเป็นแม่ทัพ ประกาศสงครามครั้งสุดท้ายกับพลตำรวจสุรเชษฐ์หักพาน นะครับ ไม่คุณก็ผมนะต้องติดคุกไปข้างหนึ่งนะครับ หากผม หมิ่นประมาทคุณ นะครับศาลพิพากษาผมติดคุกผมก็พร้อม น้อมรับคำพิพากษาแต่หากคุณนะครับ นะ ให้คนมีการถือบัญชีม้า คุณก็ต้องรับกรรมในสิ่งที่คุณก่อขึ้น แฟร์ๆกันทั้งสองฝ่ายครับ เรายืนยันนะครับว่าทุกอย่างไม่มีการกลั่นแกล้งไม่มีการเตะตัดขาไม่มีการรับออเดอร์ แต่ทุกอย่างเป็นไปตามที่เรามีการตรวจสอบสามารถมีเอกสารยืนยันได้ต่อศาลสามารถมีเอกสารทุกอย่างยืนยันได้ทั้งหมด นะครับต่อพี่น้องประชาชนนะครับอย่างที่ผมให้ดูครับข้อมูลที่เรามีนะครับเรามีหลักฐานทุกชนิดทุกชิ้นทุกอัน นะครับ เราสู้ในศาลทุกกระบวนการนะครับพรุ่งนี้พี่น้องประชาชนคนไทยไม่ได้จับตามอง สิบนาฬิกานะครับที่ทีมข่าวอาได้แจ้งเรามาว่าชุดทีมกฎหมายของพลตำรวจสุรเชษฐ์หักพานจะมีการแถลงข่าว และก็จะมีการเปิดเส้นทางการเงินนะครับพี่น้องก็ดูเอาแล้วกันครับว่าเส้นทางการเงินเนี่ยเราก็พอทราบแล้วว่าเขาจะเปิดอะไรนะครับแต่ผมอย่างที่ผมบอกว่าเปิดปุ๊บติดปั๊บนะครับนะฮิตาชิแน่นอนแล้วก็จะมีการดำเนินคดีตามมากันเป็นพวนเพราะว่า เส้นทางการเงินนะครับที่จะนำมาเปิดเนี่ยเป็นเรื่องเก่าแต่จะมาดิสเครดิตนะครับนะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลกับครอบครัวนะครับนะถ้าจะมีการเปิดตัวนี้มาก็ทีมทนายความก็เตรียมตัวครับจากทนายความก็ต้องเป็นจำเลยเองนะครับแล้วก็นะก็ต้องไปต่อสู้กระบวนการยุติธรรมแล้วกันนะผมเรียนให้ทราบก่อนด้วยความรักและเคารพเพราะว่า นะครับอาชีพนักกฎหมายด้วยกันหากคุณเอามาเปิดคุณต้องตอบคำถามสังคมไม่ได้ว่านะครับเอกสารที่คุณได้มาเนี่ยได้มาจากพลตำรวจสุรเชษฐ์หักพานหรือไม่หรือมีตำรวจคนใดให้คุณมานะครับนะ เรามีข้อมูลเรายังไม่กล้าเปิดเลยนะครับเพราะว่าบางเรื่องเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับนะบางเรื่องเราเปิดได้ที่เป็นสาธารณะนะครับบางเรื่องอย่างข้อมูลส่วนบุคคลเช่นบัตรประชาชนเช่นนะครับนะข้อมูลการใช้โทรศัพท์ข้อมูลเลขบัญชีธนาคารนะครับคุณเปิดมาคุณก็ไม่ได้เป็นทนายหรอกต่อไปคุณก็ไปไอไอคุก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 นะครับกลายเป็นคุกคูคุกคูคุกคูนกเขานะนะอันนี้ก็เตรียมไม่ทราบนะครับนะ แล้วรับรองว่าพี่น้องประชาชนก็จับตามองพรุ่งนี้เขาจะมีการแถลงข่าว สิบนาฬิกาแล้วผมเชื่อว่าจะได้เห็นอะไรกันแล้วก็ ยี่สิบเอ็ด นะครับ นะมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบกันที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับผมจะมีการจัดให้นะครับนะบุคคลที่นะครับกระทำการไม่เหมาะสมนะครับนะต่อสถาบันนะครับแล้วก็พี่น้องข้าราชการตำรวจทั่วประเทศ นะครับขอให้เชื่อมั่นว่า เราทำงานให้กับตำรวจนะครับทั่วประเทศให้ได้รับความเป็นธรรม แล้วก็สิ่งที่ผมได้รับปากต่อพี่น้องข้าราชการตำรวจทั่วประเทศต่อพนักงานสอบสวนทั่วประเทศเรื่องของคำสั่ง สี่หนึ่งเก้า นะครับนะอันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขแม้กระทั่งการคืนแท่งพนักงานสอบสวนที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกับทีมงานกำลังทำอยู่ก็จะมีการคืนแท่งให้กับพนักงานสอบสวนทั่วประเทศนะครับให้มี อาชีพที่ก้าวหน้ารวมทั้งเบี้ยเลี้ยงสวัสดิการต่างๆรวมทั้งนะครับแฟลตต่างๆที่นะครับตำรวจที่อาศัยอยู่แล้วไม่เพียงพอนะ ซึ่งเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีนายกเศรษฐาก็ได้ไปดูแฟลตอะไรต่างๆหลายที่นะครับก็เชื่อว่าจะมีความคืบหน้านะครับอีกไม่นานเกินรอ รับรองครับว่า ก่อนพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลจะเกษียณครับ เรื่องคืนแท่ง สี่หนึ่งเก้า เรื่องของ พนักงานสอบสวน สี่หนึ่งเก้า เรื่องของแฟลต น่าจะมีการแก้ไข ต่างๆนานาแล้วก็ เรื่องการขาดแคลนตำรวจ ทั่วประเทศ นะครับตอนนี้ก็ยุบ พี ซี ที จะคืนตำแหน่งตำรวจ สี่พัน กว่านายคืนกับท้องที่นะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เราได้มีการติดตามและทวงถามอยู่ตลอดเวลาให้กับพี่น้องข้าราชการตำรวจทั่วประเทศนะครับนะ นะครับ ดังนั้นก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนขอบคุณนะครับ ทุกๆคนที่ให้กำลังใจนะครับแล้วก็ ยืนยันนะครับว่า เราจะทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองต่อไปแล้วก็พี่น้องประชาชนคนยากคนจนต่อไปใครไม่รับความเป็นธรรมก็ติดต่อเราได้นะครับนะสวัสดีครับ